มึงฟาดจิบ มันแตกกับแปลกปะวะ
กูรู้สึกว่าใบเขาต้องมีอย่างอยากบอกกูแท้
หลอน มึงหลอน
โง่เพิ่งจะสำนึกแล้วไง
มึงควรนอนเพื่อน
สนใจแล้ว
เชื่อกู เข้าใจ กลับดอก เมียกูแห้งท้อง กลับบ่ตรงเวลาแต่เครียด จะเป็นโคตรแม่มันหยัง จะมีแต่กับเมียแรกบ้าน มึงอยากได้บ่ ไปไปกัน
แม่
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
มีวิธีเห็นผีบ่
มีอยู่อยากเห็นผีมันก็บ่ยาก ใส่ขากะตัง ห้อยใต้วางแขน ยกแขนขึ้น เอากำปั้นลงดิน อาทิตย์ที่สองเอาเสื้อคนตายมาใส่วิธีที่สามก็น้ำตาหมาดำเอามาใส่ตา ตาม
มันจะเห็นอีหลีติแม่
เห็นอีหลี
จะอยากเห็นผีไปหยัง ได้บวชอีกรอบเด้
บ่ต้องอยากเห็นผีดอกลูก
เอาหนีกินส้ม
บ่ได้อยากเห็นหรอก
ว่า
อืม
เฮ็ดจังได
ไผจะเป็นบ้าไร้สาระอยากเห็นผีถามคนซื้อ ให้ ให้กูแน่ กูขอหยุดเดียว ให้กูก่อน อันนี้ ดำให้กูก่อนดำ ดำ ให้กูก่อน ดำ ให้กูก่อนอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เมียตายน้ำสีมาไหม
มองรับได้ละ วิธีที่สอง ใส่เสื้อผ้าคนตาย บอกเลยบ่ ท่านตาย ซื้อแต่ตัวใหญ่ๆผมมันซื้อด้วยนะ เอา หนึ่ง สองสามมา คือบ่มาวะ น้ำตาหมาดำ เอามาท่าตา แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเราก็สิได้พ้อกับคนที่เราอยากสิพ้อ แม่เสี่ยง ทำไมไอ้นะ กูไม่ได้อยากพ้อเลยว่ะ เฮ้ย ต้องไหนนะ ได้ครับ